มีแล้วครับปลานิลสวยๆครับ ตามครับ สวยๆครับ สวยทอดเลยนะครับไซส์นี้ ใช้ตะเพียนนะครับ ยอดลุ้นกันต่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม 3D Fishing มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาที่หมาย คลองท่าข้ามนะครับ เป็นบึงบางระกำนะครับ ติดต่อจากบ่อตะกัวมาโคกพระเจดีย์นะครับ ตรงนี้เรียกว่าคลองท่าข้ามนะครับ เคยมาตกอยู่หลายครั้งครับ มีปลาหลากหลายครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตะเพียนกับปลานิลนะครับ แต่วันนี้สวะ เป็นอุปสรรคนะครับ ลมพัดไหลมาอยู่แถบนี้หมดเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ยังไม่ได้ประกอบเบ็ดเลยครับ นี่ครับให้ดูหมายก่อนครับ หมายจะเป็นประมาณนี้ครับ มีดอกจอกเต็มคลองนะครับ ปกติจะโล่งนะครับลมพัดไปทางอื่นครับวันนี้ลมพัดมารวมตรงนี้หมดเลยครับ เดี๋ยวประกอบเบ็ดแป๊บๆเดี๋ยวมาชมผลงานกัน ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับ และยินดีต้อนรับท่านผู้ชมใหม่ครับที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ ครับผมวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็ ใช้เหยื่อ PR Sport นะครับของนครปฐมนะครับ พอดีไปเจอมาโดยบังเอิญนะครับ ลองใช้ไป2 ครั้งแล้วกินดีครับ วันนี้ลองมาเทสแบบเต็มตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะได้ผลไหมครับเหยื่อตัวนี้นะครับ ถุงละ30 บาทนะครับ มีขายอยู่ที่นครปฐมที่เดียวนะครับ แต่ผมก็ ไปซื้อมาจำหน่ายที่บ้านด้วยนะครับใครสนใจมาติดต่อได้นะครับ ที่ร้านผมนะครับ ครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับอุปกรณ์วันนี้ก็เป็นคันชิงหลิวนะครับ ระยะ36นะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดก็ใช้ 0.5 นะครับ สาย 8 ปอนด์ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะโดนปลาอะไรบ้างครับ มาครับลงเหยื่อเลย ชิ่งเราก็จะใช้เป็นขนมปังครับขนมปังขาวเหมือนเดิมนะครับ เราหุ้มด้วยเหยื่อ PR Sport ครับ นี่ครับ นะครับไม้แรกครับ ไปเลย ข้างหน้าก็มีซุ้มยิงปลานะครับอยู่ข้างหน้านะครับ มือ sniper เตรียมประจำหน้าที่แล้วครับ เตรียมจะขึ้นไปยิงปลานะครับตรงนู้นนะครับ ครับผมตกอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะโดนไหม อันนี้อุปสรรคคือสวะ จอกนะครับ แต่ลำบากนิดนึงไม่รู้ลมจะพัดไปทางไหนครับต้องมาลุ้นกันครับ โอ้โหจะโดนได้ ตัวแรกมาแล้ว <laughs> ตกไม่ได้นะครับตอนนี้อุปสรรคมาเยอะใหญ่ ยิ่งลมพัดยิ่งเข้ามาหาครับ ต้องย้ายหมายครับอย่าไปหาหมายใหม่ดีกว่า พี่อุตส่าห์มานั่งเป็นเพื่อนนะหน่อย <laughs> ต้องหนีนะครับเขาตกตะกร้อตกได้ครับแต่หลิวไม่ได้ อุปสรรคเยอะมากเก็บเบ็ดเก็บเบ็ด ครับพอดีเห็นช่องตรงนั้นว่างๆพี่แนะนำว่าน่าจะตกได้เอ้าลองดู ได้ตวงแล้วนี่ไหนๆก็ได้แล้ว <laughs> ไปย้ายไปอีกหน่อยนึง
กินแสดงว่ามีปลากิน
มีนี่ตรงนี้มันมีแน่แหละ อันนี้ อุปสรรคมันมีนี่ นะครับย้ายมาตรงนี้ครับ
ทุกที่แหละ
นั่นนะ
เราต้องต่อสู้กับมัน
จริงจริง อุปสรรคมีไว้แก้ไขอยู่แล้ว ไว้สันฝ่า
อย่างนั้นเหมาะกว่าอย่างนั้น
นั่นเลย โอ้ผมได้ที่พี่ก็ต้องไปเลยครับเจอที่พวกยิงปลาครับตีไม่ได้ครับ เก็บเบ็ดครับย้ายไปบัวตะกั่ว มาลุ้นกับผมต่อครับ เอาละครับตัวที่สองครับ ตัวน้อย นี่ครับตัวน้อยตัวที่สอง แต่ตัวแรกสำหรับหมายนี้นะครับ ย้ายมาจากตรงใกล้ๆนี่ครับ วะมันมาครับตกไม่ได้เลย ลุ้นกันต่อครับ ที่สอง วันนี้เป็นปลานิลนะครับแต่ปลาเค็มในตัวนี้ เริ่มเข้าแล้วครับ ลุ้นลุ้น มาแล้วนี่ไงตะเพียน โอ้ เพียนครับเพียนไซส์สวยครับ ใหญ่สุดเลยครับวันนี้ มาแล้วครับ ตะเพียนสวยๆ ลุ้นกันต่อครับ มาอีกแล้วครับตัวที่สอง นี่ครับตอนนี้เป็นปลานิลครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ครับเริ่มดีแล้วครับปลานิลตัวนี้สวยๆครับ มาดีมาดี ครับดอกจอกเริ่มเป็นอุปสรรคครับลมพัดมาครับ ปลาก็จะกินครับ ครับผมนั่งได้สักพักหนึ่งอุปสรรคมาอีกแล้วครับ ตกไม่ได้อีกแล้ว ทีนี้ต้องย้ายจริงแล้วครับ ไปหาที่ใหม่ดีกว่า เก็บอุปกรณ์ ครับหมายนี้ได้ประมาณนี้ครับ4 ตัว นี่ครับ5 ตัวครับ ไปต่อครับ นี่ตกไม่ได้แล้ว วะมา ย้ายไม้ครับ ว่าเยอะครับตกไม่ได้ครับไปหาไม้ใหม่ครับ แล้วนะครับคลองวัดละมุดนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหมายกันครับ ดูทำเลก่อนตกตรงไหนดี เราไปลุ้นข้างในครับ มีคนตกอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวลองไปถามที่ผลงานเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยโอ้โหกำลังอัดเลย โอ้โห ตะเพียนน้อย นี่ยังตก โอ้เลย มานั่งเล่นได้ด้วย นะ นี่ยังตกเลยนะ ครับนี่ครับเรามาริมคลองแล้วครับ มาเจอที่ตกแล้วครับ มาจอดตรงนี้ครับ มาริมคลองเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับลุ้นกันเลยครับ รถเยอะมากครับ เสียงลั่นเลยครับ ไปดูกันเลย นี่ มาตัวแรก เป็นปลาหมอนะครับตัวแรก ขนมปังไม่โดนครับลองไส้เดือนดูบ้างครับ นะครับ สอง ปลาแก้มช้ำนะครับ แก้มช้ำตัวสวยครับ มาอีกแล้ว แก้มช้ำ แก้มช้ำสวยๆอุ้ย นี่ นะครับปลานิลสวยๆครับ อ้าวโอ้โห นิลอีกแล้วโอ้โห ตัวดำปีเลย นี่ครับปลานิลครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ปลานิลสวยๆครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ ใส่ทอดแล้วนะครับใส่นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่ใช่ใช้ใส่เกลือนะครับ ยอด ภาพทำไม ครับ ครับตั้งแต่ใช้ไส้เดือนนี่โดนฝูงปลานิลเล็กโจมตีครับ มาลุ้นกันอีกทีครับ ครับมีแต่ไซส์นี้นะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ย้ายดีกว่าครับ ไม่โดนตัวใหญ่เลยโดนแต่ตัวเล็ก ปลานิลตัวไส้เดือนก็ตัวหนึ่ง ไม่คุ้มครับ ย้ายหมายดีกว่า ไซส์นี้ไม่ไหวครับปล่อยครับ ปลารวมของหมายนี้กันครับ ย้ายหมายครับเจอแต่ตัวเล็กๆไม่ไหว นี่ครับ นี่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ปลานิลใหญ่ตัวนึงครับปลาหมอสองตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ช้ำๆเยอะอยู่ครับ ไปครับย้ายหมาย
มันยอดมาก
นี่ครับ กับคลองลานแหลมนะครับ หมายเด็ด ปลาเยอะแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ไม่กิน ครับผมย้ายหมายครับ มาตรงที่อื่นครับตรงนี้ตัวเล็กๆเยอะครับ ปลานิลเล็กกวนครับไม่ไหว ได้ไส้เดือนครับ นี่ครับนักตกปลาตกอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไปชมผลงานของเขาครับ ได้อยู่แต่ตัวเล็กมันเยอะ ปลานิลเล็กมันกวน โอ้ใช้ไส้เดือนเกี่ยวกินเกี่ยวกิน แต่มันตัว
พี่สาวผมก็ใช้ไม่เดินเหมือนกัน
เนี่ยได้ดีนะ
ได้ดีเขาได้ปลาเนี่ย
นี่ได้ปลาอะไรบ้างอ่ะ โอ้นี่ก็ไม่ใช่น้อยอ๋อยี่สกก็ได้โอ้แจ๋วครับโอ้โห
พี่สาวผมได้2 ตัว 3 ตัว
เหรอ มันไม่ได้มีไส้เดือนมาเหรอ
ไม่มี
โอ้ถ้าไส้เดือนนะปลานิลเพียบ แต่ตัวใหญ่มันไปไหนมันไม่รู้ตัวเล็กมันกินก่อน
ใช่ของแกได้เยอะแล้วนะ
เหรอเลยต้องหนี ครับตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะครับ ที่ โคกพระเจดีย์นะครับ เป็นคลองท่าข้ามนะครับ ดูว่าดอกจอกหนีไปหรือยัง ตอนนี้กลับมาที่เก่าอีกแล้ว ลมก็ไม่เป็นใจเลยพัดไปพัดมา ย้ายจนเบื่อเลย เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับ ที่หมาย ของท่าข้ามนะครับ มาแล้วมันตัวแรก นี่ เหยื่อหมดแล้วมาสุดท้ายแล้ว เรือดีกว่า ใกล้5 โมงแล้ว ควรแก่เวลาเก็บเบ็ด ครับเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วดูปลารวมของเราวันนี้นะครับ นี่ครับปลารวมหมายนี้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ วันนี้ย้าย3หมายเลย ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ ให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผม 3D Fishing ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ กลับบ้านครับกับหมาย นี่นะครับ ของท่าข้ามนะครับ หมายฟรีครับไม่เสียตังค์นะครับปลาก็แล้วแต่จังหวะนะครับ แต่วันนี้กินไม่ค่อยดีครับ กินไส้เดือนครับพอดีไส้เดือนหมดเลยไม่ค่อยกินเลยนี่ครับปลารวมทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ ย้าย3หมายนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ปลานิลปลาแก้มช้ำ ปลา ตะเพียนก็มีครับสารพัดปลาครับวันนี้ ครับผมต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบาย